สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราต้องเว้นตรงกลางไว้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
รติ
รติรติ
มันอ่านยากมากเลยอ่ะ
จารึกรติชา
โอ้โห
ได้ชนะ
สารินมา
เอา
สู้
สนุกสนุกตามไปด้วย
จารึกรัตนา
เดี๋ยวข้างหลังหายวุ่นวายก่อนนะ
รู้สึกการหล่อเร็ว
ชุดมันน่ารัก
อืมชอบอ่ะ
แปดทับแปดแถว
อ่ะเกรทเอง
ครับ
พร้อมไหม
โอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อ่ะทีมนักแสดงทั้งหลายเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
จารึกรติชาครับผม
อ่ะเล่าสิจารึกรติชาเป็นไงโปรเจกต์นี้เกรทกันเอง
ย่อๆสั้นๆ
ย่อๆสั้นๆ
ก็จะเป็น Boy Love Period เรื่องแรกของ GMMTV ครับ แล้วก็จริงๆ เรื่องเล่าย่อๆ ก็จะเกี่ยวกับรักต้องห้าม รักในยุคของรัชกาลที่ หก ที่ตอนนั้นแบบว่าความสัมพันธ์แบบชายชายยังรักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละคนรับบทเป็นยังไงฮะเริ่มเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนดี
เริ่มจากพิธีก่อนได้เลย
ผมรับบทเป็นพระสุรธีธรรมธนพิษครับหรือว่าเรียกสั้นว่าพิธีก็ได้ครับใช่ครับพิธีก็จะเป็นคนอบอุ่นอบอุ่นนุ่ม
ๆครับ
ครับสุภาพสุภาพสุขุมหน่อยส่วนน้องรติล่ะครับ
รติ
รติถูกแล้ว
เราแก้
แก้อย่างเดียวเลย
ครับก็ผมเล่นผมรับบทเป็นรติครับก็จะเป็น เขาเรียกว่ามีศักดิ์ต่ำกว่าพิธีเวลาอยู่ด้วยกันก็จะเหมือนกับเป็นแบบคนที่เป็นช้างเท้าหลังอะไรครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสด้วยก็เลยต้องพูดภาษาฝรั่งเศสในเรื่องด้วยครับ
ผมนะครับรับบทเป็นไอ้กุ๋ยครับผมก็จะเป็นบ่าวของพิธีอ่ะคุณที
ครับ
ซึ่งมารับใช้คุณรติครับผมเพราะว่าเขาเป็นแขกบ้านแขกเมืองครับ
สาวสวยหนึ่งเดียวค่ะในเรื่อง
ได้รับบทเป็นหญิงพาค่ะก็ในยุคสมัยนั้นเนาะเราก็จะได้ผู้หญิงกันเราก็ต้องถูกแบบมั่นหมายกับผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยถูกคุณหญิงย่าให้มั่นกับพี่ทีแต่ว่าสุดท้ายเราจะได้ลงเอยกันไหมยังไงเราจะทำให้เขาแยกกันหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูก่อน
ครับผมของกายครับก็รับบทเป็นสมเด็จใหม่ครับเป็น คนสนิทของทีครับแล้วก็เป็นคนที่แอบชอบรติครับ
ครับผมบูมครับ ก็รับบทเป็นนายน้อยเดชครับผม ก็ตัวนายน้อยเดชก็จะเป็นอืมคนที่อยู่ในวังฮะแต่ก็จะมีนิสัยที่แบบไม่ชอบเรียนหนังสือเหมือนอยากอยากออกไป ผจญภัยกับโลกภายนอกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จนทำให้ไปพบกับ
เมฆครับผมเป็นอ่าเป็นบ่าวเมฆครับหรือว่าเรียกแบบสุภาพก็ไอ้เมฆครับ
อันนี้อันนี้สุภาพเหรอ
ครับผมก็เมฆเนี่ยเมฆจะเป็นนักมวยในค่ายมวยครับผมแล้วก็ได้เจอกับอ่านายน้อยเดชเพราะว่านายน้อยเดชเขาแบบออกจากวังมาแล้วก็มาเจอเรา แล้วเขาอยากต่อยมวยแล้วเราก็ได้ต่อยกันอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็อ่านายน้อยเดชก็มามาพยายามตามหาว่าตัวที่ไอคนที่ต่อยนายน้อยเดชเนี่ยคือใคร
อ่า
ใช่
ก็คือรอบนี้ได้เป็น Enemy of Love ของจริงแล้วอ่า
ช่องของเรื่องมันเป็นยังไงอะอินสาย
อินก็ไม่รู้
เออ
แล้วน่าจริงจังด้วย
อินเพิ่งถ่ายไปวันเดียวเอง
โรแมนติกดราม่า
อ๋อโรแมนติกดราม่า
เห็นไหมเนี่ยพี่เกรซเขารู้
ไม่แล้วก็ดูดูจากตัว pilot ไปแล้วก็ได้กลิ่นความโรแมนติกก็มีความดราม่าแฝงอยู่ด้วย
ดราม่ามากดราม่าน้อยครับพี่
ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ก็นติร้องไห้ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะครับ
มีน้ำตาตอนวาดรูป
จริงครับน้ำตาเทียม
ไม่ได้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 
เป็นพีเรียดเรื่องแรกของ จี เอ็ม ที วี
ใช่ครับที่ที่เป็น
เออเรา
boy love ครับ
เออถ้าเป็น boy เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวยังไงกับการที่จะต้องย้อนไปอย่างสมัยนั้นอะไรเงี้ย
จริงจริงๆถ้าของผมมาส่วนใหญ่ที่ผมจะเตรียมเยอะๆก็เป็นเรื่องภาษาฝรั่งเศสครับเพราะว่าเป็นอาจารย์สอนภาษาเลยอ่ะก็คือจะต้องพูดค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างได้เลยเนี่ยครับแต่ว่าโชคดีว่าในกองอ่ะก็จะมีครูสอนภาษาฝรั่งเศสประกบอยู่แล้วด้วยนะครับ
ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านตัวบททั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำอุทานมากกว่า เพราะว่าถ้าเราเล่นซีรีส์สมัยปกติทั่วไปสมัยใหม่ทั่วไปเราสามารถอุทานเป็นภาษาพูดสมัยนี้ได้เลย แต่พอย้อนกลับไปถ้าจะทำให้มันเนียนที่สุดให้เหมือนคนสมัยนั้นที่สุดเราอาจจะต้องไปเรียนดูว่าสมัยก่อนเขาอุทานว่าอะไรหรือว่าคำอื่นๆที่เราสามารถ เอ่อ improvise ไปเองต้องพูดว่าประมาณไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้สำหรับตัวผมตอนนี้นะครับ
เหมือนทุกคนกังวลเรื่องภาษากันหมด สองคนคนอื่นมีกังวลเรื่องอื่นอยู่ไหมฮะสำหรับเรื่องนี้
อู๋นี่มีความกังวลเยอะมากเลยครับ
อ้าวอู๋ยังไงอู๋ยังไง
ตอนแรกไม่กังวลเลยตอนนี้เริ่มกังวลแล้วว่าพี่เขาจะโยนอะไรมา ไม่จริงๆตัวเมฆเนี่ยเป็นนักมวยครับผมก็จริงๆก็กังวลเรื่องการชกมวยนี่แหละครับว่าแบบท่าทางเรามันจะดูเคอะเขินหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะถ่ายตัว pilot ผมก็ได้มีการแบบไปซ้อมต่อยมวยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็ตอนถ่ายมาก็ เราก็เลยแบบมีความชินกับท่าทางการต่อยมวยบ้างนิดหน่อยครับผมแล้วก็เรื่องเรื่องหุ่นด้วยครับพอเราต้องถอดเสื้อแล้วเราก็รู้สึกว่าต้องแบบ up หุ่นตัวเองขึ้นมาให้มันแบบดูดีขึ้น
ตอนนี้เปลี่ยนจาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็น S แล้วครับ ใช่ดีขึ้นแล้ว
ใช่ดีขึ้นมาไซส์นึง
นะครับ
up size ขึ้นมา
up size ขึ้นมาแล้ว
แล้วพี่กังวลเรื่องอะไรไหมฮะ
พี่ไม่กังวล
นอกจากทรงผม
จริงๆทรงผมก็ไม่กังวลเป็นคนมีความมั่นใจอยู่แล้ว
เออทรงผมจะเป็นยังไง
อะไรครับ
รัชกาลที่หกนะ
ทรงผมเออเรา
เป็นเปิดอีกแล้ว
ใช่เป็นทรงผมที่เอาจริงบูมไม่เคยทำมาก่อนทำเขาไทยน่าจะอนุบาลสามที่เคยทำตอนที่จกข้าวเหนียวอะไรครับเต้นระบำข้าวเหนียวอะไรครับ ก็เหมือนได้ย้อนไปอนุบาลสามเก็บผมทั้งหมดแต่แต่วันนั้นอ่ะพี่อินเขาให้ความมั่นใจผมกับบูมเลยบูมแบบเครียดมากแบบเฮ้ยพี่อินทำไงดีเนี่ยแบบทรงผมนี่มัน
อะไรที่พูดออกข่าวไปแล้วก็อย่าพูดนะ
ไม่จะบอกว่าเอ้ยแบบเครียดจังเลยพี่อินบอกว่าไม่เป็นไรลูกเราต้องมีความมั่นใจนี่
ถูกต้อง
อันนี้ถูกไหมอันนี้ได้ปะ
บอกว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงเขาใช้ทำก็ต้องทำเออใช่ไหมครับพี่
มีประโยคต่อไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มี
อย่ากระซิบกันสิอย่ากระซิบกันสิ
พี่อ้ายครับหญิงสาวคนเดียวในเรื่องนี้เลย
ค่ะ
เรากังวลเรื่องอะไรมากที่สุด
เรื่องอะไรไหม
กังวลอะไรหรอจริงๆเหมือนยังไม่ได้เริ่มก็เลยยังไม่แน่ใจว่ากังวลเรื่องอะไรแต่ปกติไอ้เป็นคนค่อนข้างพูดช้า แล้วก็พูดค่อนข้างพีเรียดอยู่แล้วในตัวเอง ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ
ผมอะครับ ผมก็คงกังวลเรื่องภาษานะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีคำสร้อยเยอะนะครับ แล้วพอเปลี่ยนอย่างเงี้ย มันก็จะมีคำอะเอออะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วย แต่เรื่องแบบลุคอะไรต่างๆผมไม่กังวลครับเพราะเพราะว่าหน้าผมมันทรงวินเทจอยู่แล้ว
หน้าผมเป็นคน
ก็มีเรื่องภาษาเรื่องครับกับขอรับที่ส่วนใหญ่ผมจะมีปัญหามากที่สุดแล้วครับ แล้วก็มีพูดเร็วบ้างนิดหน่อยแต่ค่อยๆ ปรับได้อยู่ครับ
costume เป็นไงฮะสมัยรัชกาลที่หก
สวยมากถ้าถ้าเรื่องของเรา
ดีมากครับ
สวยมากคือค่อนข้าง คือเรื่องด้วยความที่เนื้อเรื่องละเมียดละไม costume ก็จะมีความละเมียดละไมตามไปด้วยเลยครับ ก็จะมีแบบใส่หมวกผูกไทมีนาฬิกาพก มีเข็มขัดแล้วมี
มีแว่นแบบสมัยก่อน
มีแว่นมีอะไร accessory เยอะ แล้วก็รู้สึกเวลาได้แต่งตัว ก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในในยุคนั้นจริง ๆ เลย
มีกำหนดเปิดกล้องเมื่อไหร่
กุมภาปีหน้าครับ
โอ้โหเขาไม่กำหนดแล้วนะ
เออมีแล้วถ้าขายออก
ออก
ออกอยู่แล้วเออ
ขายออกเตรียมตัวเปิดกล้อง
จริง
กุมภาปีหน้าครับ
จริงครับ
งั้นแสดงปีหน้าเราไปกว่าได้ดูเรื่องนี้กัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะเรื่องนี้จะมาถูกไหมพี่
เหรอ เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
คือเราออกปีหน้าถูกไหม
ออกปีหน้า
ใช่ครับผมสองพันยี่สิบห้าเรามาแน่
เมื่อกี้คุยอยู่หลังเวทีพี่อินบอกเรื่องนี้ดัง
เออ
สาธุจ้า
สาธุ
สาธุจ้า
ที่เรามีโอกาสได้ถ่ายไปไปถ่าย pilot กันมาแล้วนี่
ครับ
ได้เห็นเมื่อกี้เป็นไงฮะเวลาเราได้เป็น character ตัวละครจริงๆกับการถ่ายทำ pilot
ผมว่าเขาเนียนนี่รู้สึกไหมคะเขาจะแบบว่าพี่เกรทกับพีเรียจะรู้สึกว่าเป็นเป็นบาร์ที่ชนกันพอดีอ่ะเขาแบบเขาเล่นพีเรียเขาหล่อเออ
หรือว่าหน้าเรามันวินเทจ
ก็เป็นไปได้เห็นไม่ได้
หรือเราเหมือนกัน
ทางเดียวกัน
เรามาทางเดียวกัน
เรามาทางเดียวกัน
ทรงวินเทจเหมือนกันได้ครับ
บรรยากาศการถ่ายทำ pilot
ไม่เห็นชมผมกลับบ้างเลยครับ
คุณดูดีหมดอยู่แล้วไงเนี่ยกล้องมันก็เป็นพยานพิสูจน์อยู่แล้ว เห็นที่มัน reflect กับเลนส์กล้องปะ
โอ้โหดูดีมากอะพี่เอ้ย
ใช่ปะ
สุดยอด
เอาครับครับเมื่อกี้ว่ายังไงนะครับ ก็ก็จริงๆแล้วช่วงช่วงเวลาความรู้สึกตอนถ่ายทำก็รู้สึกสนุก แล้วก็เพราะว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ที่ได้เคยลองทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทุกอย่างมันเหมือนเขา support เราทุกอย่างด้วยอย่างที่อินบอกไปว่าเสื้อผ้าก็ได้มีระไมพอทุกอย่างมันเหมือนช่วยส่งให้เรารู้สึกถึงตัวละครได้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ยิ่งทำงานก็ยิ่งสนุกครับ
ฝากซีรีส์ติดตามกันปีหน้า
หน้ามาแน่
ถ่ายไปแล้ว
นะครับไม่ต้องเกี่ยงกันครับมา
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับจารึกรติชานะครับ ก็ได้ชมกันได้ชมกันแน่ๆปีหน้านะครับ ก็เป็น Boy Love Period เรื่องแรกของทาง GMMTV นะครับ
สองพันยี่สิบห้า เรามาแน่ครับ
เย้
ได้แค่นี้
ได้ดูกันแน่นอน
ได้ดูแน่นอน
แน่นอนครับ
โอเค อ่ะ insert เนาะเสร็จแล้ว insert นะ